สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่ามื้อนี้กับพามาเลาะอยู่ตลาดนัดเช้า อำเภอภูเวียงจ้าพี่น้องคนกำลังย่างเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สอง มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าจ้าพี่น้องสวัสดีปีใหม่เนาะจ้าเนาะคนอำเภอภูเวียงเฮาสาวสอนพาพี่น้องเลาะแต่เช้าเลยมื้อนี้เลาะเวลาเก้าโมง
แตกร้อยเดียวจ้ะแม่
มะขามหยังนี่เอื้อย
บักขามพันธุ์สีชมพูจ้า
สีชมพู
จ้าเหลือแค่นี้แหละอันนี้ถุงละร้อยจ้ะโลละร้อยจ้ะซุ้มแตก
โอ้ อันนี้ถุงละร้อยแม่นบ่
ร้อยยี่จ้ะ
อันนี้เพิ่นขายร้อยยี่สิบบาทจ้าซุ้มหน่วยแตกนี่เด้อเอ้ย
ร้อยเดียวจ้า
ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้าพี่น้องเพิ่นขายอยู่ตลาดนัดเช้า
จ้า จ้า
อำเภอภูเวียงเด้อมื้อนี้อู้ก็ได้หลายคักแท้
จ้าโลนึงก็ได้ตั้งหลายละจ้ะ
เป็นตาหวานดีแท้เอื้อยพันธุ์สีชมพูเด้อจ้าพี่น้องเอื้อยเราขายพันธุ์สีชมพูเจ้าของสวนบ่
จ้าหวานจิ้ม แมนแมนจ้าแมน แมนของเจ้าของเอง
เจ้าของสวนเพิ่นนะจ้าพี่น้องเพราะเราขายถูกแล้วเนาะปกติมันโลละร้อยกว่าพุ่นเด้เพราะว่าบักขามหวานออกใหม่ โซนด้านนอกจ้าสาวสอนสิพาพี่น้องรอเข้าไปโซนด้านใน แล้วแล้วเราก็ไปรอนำกันเลย มื้อนี้มาแต่เช้าแหน่จักหน่อยจ้า ตลาดนี้หันเฮาออกมาสวยแหน่คนก็จะหลาย ฟอยฟอย ไม้กวาด ถ้าพูดเป็นของใช้ เป็นไอ้สแตนเลสจ้าพี่น้องเป็นถ้วยเป็นชามเป็น ปิ่นโตเป็นทัพพีแต่ว่าเป็นของสแตนเลสจ้า ร้านสแตนเลสอันนี้ฟอย ฟอยใหม่ๆ เสื้อผ้างามๆ พุ่น เจ้าของร้านเพิ่นฟ้าชุดนี้คืองามแท้เบิ่งแหน่ <laughs> อู้ยชุดนี้งามคักจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเสื้อบ่ว่าสิเป็นผ้าถุงเนาะ พุ่นน่ะมีแต่ผืนงามๆ ใส่น้อยใส่ใหญ่มีหมดเอื้อยแล้วว่า อันนี้ข้าวหลาม ข้าวหลามใหม่ๆ
เออก็คือเสื้อเรานั่นน่ะแต่ว่า
ถ้าพูดจะเป็นรองเท้ารองเท้าเย็บฟรีเด้อจ้าพี่น้อง ซื้อแล้วเพิ่นก็เย็บให้พร้อมคู่ละร้อยแปดสิบบาท คู่ละร้อยยี่สิบด้านพุ่นเฮาซื้อแล้วเพิ่นก็เย็บให้พร้อมเลยฝั่งทางนี้สิเป็นมะขาม มะขามแช่อิ่ม จักบาทนี่อ้าย ซาว ซาวหนึ่งสาวสอนพาเลาะมาซื้อนำอ้ายเลากินประจำเลยสั่นหันถุงสี่ก็ห้าสิบบาทขอแจ่วหลายๆแหน่ เป็นสีอยากนอนเด้มื้อนี้ <laughs> อือ มะขามแช่อิ่มเจ้านี้แซ่บเด้อจ้าพี่น้องเอื้อยเลาได้หยังมาแหน่นกเป็ดรึหยังนี่น้อนี่น้อ นกเป็ดอันนั้นหมกดักแด้ทางนั้นเขาขายหมกดักแด้ เดี๋ยวสาวสอนสิพาพี่น้องเลาะเข้าไปด้านในเนาะ
ว่าจะมาหาถ่ายรูปตัว
<laughs> อันนี้ก็เป็นผ้าซิ่นผ้าฝ้ายงามแท้ผืนละสองร้อยห้าสิบบาทจ้าจั่งซี้งามๆนี่ผืนละสองร้อยห้าสิบบาทร้านนี้ก็เป็นร้านรองเท้าตลาดนี้คนจะย่างสวยแหน่แหน่เด้อจ้าพี่น้องสามโมงเด้คนสิเริ่มย่างย่างออกมาแต่ว่าสี่ถ้าแม่นช่วงคนหลายก็คือสี่ห้าโมงเช้าจ้าคนสิหลายแรงมื้อนี้เป็นวันหยุดซ้ำจ้าพี่ดาพี่น้องคนก็สิหลายอยู่ดอกหวดเครื่องจักสานเจ้านี้ขายถูกเด้อจ้าพี่น้องใบใหญ่ๆสิก็ร้อยหนึ่งแต่ว่าสาวสอนซื้อพาเลาะซื้อไปแล้วเนาะทนทนนี่หวดแบบนี้เพราะว่าเพิ่นใช้ติ้วแข็งแข็งเห็นเนาะเบิ่งแหน่นี่ใช้ติ้วแข็งแข็งห่อหุ้มไว้แต่ว่าทนดีๆสาวสอนพาเลาะซื้อนำเอื้อยเลาไปหลายเที่ยแล้วนึ่งได้โดนแรงนี่นึ่งโดนแรงเส้นที่สาวสอนพาพี่น้องเลาะนี่คนย่างดีเด้อจ้าพี่น้องเส้นในเขาเอิ้นปลาแดกเจ้าเก่าเจ้าเดิม
จ้าขายดีดีจ้า
อืมแม่เลาขายปลาแดกปลาร้าจ้าพี่น้องปลาแดกอีแม่นี่แม่นแท้ปลาแดกไปกี่เดือนนี่หมดแล้วคราวเดียวเห็นบ่สาวสอนพาเลาะก็ซื้อกินนำแม่เลาประจำเลยไปบวงแก้วนี่โอ๊ยแซ่บบ่ต้องใส่ผงนัวยากป๊าดคนแหมพู้นน่ะเจ้านี้แม่เพิ่นจะขายผักจ้าพี่น้องขายผักขายถูกถูกมัดละสิบบาทได้หลายหลายนี่เป็นปูนาก็มีตัวนี้มื้อนี้เนี่ยปูนาปูป่นเด้ปูป่นถุงละซาวติแม่
จ้าขายดีขายดี เจ้า
ถุงละซาวเดียวจ้าพี่น้องปูป่นเด้บ่แม่นปูนำนำน้ำเราเป็นปูป่นหน้านี้มันจะมันจ้าเบิ่งคนแหน่ป๊าดพู้นคนหลายคักไปทางพู้นจะเป็นซอยพวกเข้าไปหาพวกเสื้อผ้าหน้าแพรจ้าพี่น้องตลาดนัดเช้าอำเภอภูเวียงนี่สิใหญ่แรงต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ก็ขายดีคือเก่าจ้ามักส้มมักส้มมักส้มเอาคือขายถูกแท้มื้อนี้อืมป๊าดบักส้มงามๆจ้าพี่น้องส้มมาใหม่ๆงามๆเลยโลละซาวโลละซาวมื้อนี้ชิมซะก่อนจั่งซื้อพู้นผลไม้เจ้านี้สดเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นจะเอามามื้อต่อมื้อรอบต่อรอบของตลาดนัดเช้าอำเภอภูเวียงเด้นั่นเจ้าของเพิ่นคนหนุ่มเพิ่นเป็นผู้ขายแต่ว่าหมากไม้เพิ่นงามงามเพิ่นเอามายามใดก็ได้ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นยังอยู่เด้อข้าวปุ้นยังอยู่เพราะว่ามื้อนี้สาวสอนพาพี่น้องเลาะแต่เช้าข้าวปุ้นเลยยังหลายร้านมีดมีดมีดตัดอ้อยหน้านี้มีดตัดอ้อยขายดีจ้าพี่น้องเลือกเอาเลยเราอยากได้แบบใดตาใดมีดตัดอ้อยทางนี้ก็จะเป็นเบี้ยไม้เบี้ยผัก กะหล่ำ กะหล่ำปีห่อ งามงาม พู้นร้านพู้นจ้าพี่น้องขายดีกะหล่ำปีห่อ ร้านนั้นเลาสิขายเบี้ยไม้เลาสิขายถูกกว่าหมู่เลยร้านอีพ่อนี่ ขายดีคัก หั้นเขาเจ้าเข้ามาเขาเจ้าก็จะมาซื้อนี่ล่ะจ้าพี่น้องยกถาดก็ได้ป๊าดมารอบนี้แฮ่งงามเบิ่งแหน่บักเขือแหม ป๊าดอันนั้นบักพริก บักพริก มานี่ เดี๋ยวสาวสอนพาเลาะสิไปเบิ่งแต่หน้าว่าเป็นเบี้ยหยังแหน่ ผักกาดผักกะหล่ำ กะหล่ำดอก อันนี้ผักกะหล่ำดอกเบี้ยผักกะหล่ำดอกจ้าพี่น้อง เพิ่นขายต้นละสองบาทคือเก่าหันหันยกหันยกแพ็กยกหยังก็เป็นถาดก็ร้อยซาวพู้น ปี๊ดงามคักบ่นี่ พู้นน่ะคน พู้นน่ะแม่เลาเลือกเอาสองบาททุกอย่างจ้าพี่น้องเบี้ยละสองบาททุกอย่างนั่นดึงเอาคือแม่เลาดึงเอาเลย ดึงขึ้นเลยแล้วก็จ่ายเงินนำเพิ่น พู้นน่ะเบิ่งคน อ๊าด เจ้าของร้านเพิ่นใจดีเด้อจ้าพี่น้องร้านนี้เด้อต่อก็ง่ายพร้อมเพิ่นขายเบี้ยผักตอนนี้นะอีกจักหน่อยเพิ่นจะกลายเป็นพวกต้นไม้ต้นบักม่วงต้นบักหุ่งมีซุแนวจ้าพี่น้องต้นบักมี่ต้นบักเงาะจักหน่อยเพิ่นสิเอาหน้าต้นต้นไม้ใหญ่มาแต่ว่าหน้านี้เพิ่นสิเล่นเบี้ยผักซะก่อน เพิ่นสิขายเบี้ยผักซะก่อน ป๊าดสาวสอนพาเลาะสะออนให้เบิ่งนี่ งามคักงามแน่พู้นน่ะบักพริกเลา อือ งามคัก พี่น่ะเบิ่งดูพี่ กะหล่ำ กะหล่ำปีบ่นี่เนี่ยเห็นบ่อันที่ผักกาดห่อนั่นล่ะบ้านเราเอิ้นพู้นน่ะ ป๊าดงามหายเพราะคนซื้อร้านเลาดีกะด้อกะเดี้ยล่ะแหม เบี้ยผักงามงาม
จ้าเลือกก่อนได้นะจ๊ะ
บักเขือเขือ บักเขือเขือมีหมดเลยอันนี้ผักหอมป้อมบ้านเรา อืม เห็นบ่นี่ผักหอมป้อมน้อยๆนี่งามแรงงามคักอันนั้นผักสลัดจ้าพี่น้องฝั่งทางพู้นก็แม่น ฝั่งทางพู้นเขาเจ้าก็สิมีเบี้ยต้นไม้ใหญ่มานำจ้า คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่คลิปหน้าสิได้มีคลิปใหม่ๆเนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอตัวเลาะก่อนเด้อจ้า ผักใบมุ่นคืองามแรงแท้มื้อนี้เบิ่งดู ผักใบมุ่นถุงละซาว ถุงละยี่สิบบาทพู้นน่ะคนกำลังหลั่งเข้ามา อืม จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า